สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Megan 2 เรื่องราว 2 ปีหลังจากการออกล่าสังหารหมู่ของเมแกน เทคโนโลยีอันล้ำสมัยของหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ได้ถูกขโมยไป เพื่อสร้างเป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่นามว่าอามิเลีย ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นอาวุธทางการทหาร อันเต็มไปด้วยความอันตรายครับ ความวุ่นวายได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเทคโนโลยีของอามิเลียนั้นเกิดผิดพลาด จนทำให้เธอออกอาละวาดและก็สังหารเหยื่อทุกคนที่ขวางหน้า เดือดร้อนถึงเจมม่าซึ่งเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรก เธอตัดสินใจคืนชีพให้กับเมแกน เพื่อหวังให้เธอนั้นหยุดยั้งหุ่นยนต์ตัวร้ายอย่างอามิเลีย และปกป้องหลานสาวอย่างเคดี้ให้ปลอดภัย หลังจากสร้างปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่ในปี 2022 ด้วยการโกยรายได้กว่า 180 ล้านดอลลาร์ทั่วโลก จากทุนสร้างเพียง 12 ล้านดอลลาร์เท่านั้น นอกจากนี้ด้วยการออกแบบตัวละครอันเป็นเอกลักษณ์ ยังทำให้หุ่นสังหารสุดเผ็ดอย่างเมแกน ได้กลายเป็น iconic ที่โด่งดังบนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะท่าเต้นสุดยั่วยวนก่อนการสังหารเหยื่อ ซึ่งยังคงเป็นมีมที่ถูกใช้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับแต่ภายใต้ความตลกขบขันของเมแกนภาคแรก ภาพยนตร์ได้บอกเล่าประเด็นที่ทั้งน่าสนใจและก็มีความร่วมสมัย อย่างความอันตรายของเทคโนโลยี และการเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่ในยุคโซเชียลมีเดีย เวลาผ่านไป 3 ปี หุ่นยนต์จอมแสบได้ถูกปลุกชีพขึ้นมาอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องเมแกน 2 ผลงานซึ่งทั้งผู้อำนวยการสร้างอย่างเจมส์วาน และก็ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเจอราร์ดจอห์นสโตน ได้ยืนยันอย่างเปิดเผยครับว่าพวกเขาเลือกจะเดินตามรอยเท้าของเจมส์คาเมรอนในภาพยนตร์เรื่อง Terminator 2 Judgment Day ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนหุ่นสังหารรุ่น T800 ซึ่งเป็นวายร้ายในภาพยนตร์ภาคแรก ให้กลายมาเป็นตัวละครฝั่งธรรมะ พร้อมมอบศัตรูตัวใหม่อย่างหุ่น T1000 ซึ่งเป็นหุ่นสังหารรุ่นอัปเกรด ที่มีความสามารถมากกว่า T800 อยู่หลายช่วงตัวครับโดยเมแกน 2 เลือกเดินในแนวทางเดียวกัน ด้วยการพลิกให้เมแกนนั้นเป็นหุ่นยนต์ฝั่งมนุษย์ ที่ต้องต่อกรกับศัตรูที่ทั้งร้าย และก็มีความสามารถมากกว่าอย่างอามิเลียนั่นเองครับ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับว่า ทิศทางที่เมแกน 2 เลือกจะเดินนั้นมันกล้าหาญมากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การลดทอนความสยองขวัญลงเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนตัวเองจากภาพยนตร์สยองขวัญไปเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้อย่างเต็มตัวครับพร้อมกับขยายสเกลของเรื่องราวให้ใหญ่โตขึ้นกว่าภาคแรก ด้วยเรื่องราวการไถ่บาปของหุ่นยนต์ล่าสังหารอย่างเมแกน ไปจนถึงการกอบกู้โลกจากการยึดครองของ AI ครับ นั่นจึงทำให้ตัวหนังนั้น มันเต็มไปด้วยโมเมนต์สุดเพี้ยนที่ผู้ชมเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เห็น ทั้งการเหินเวหา การฝึกกังฟูในสไตล์ของยิปมันศึกการต่อสู้ระหว่างสองหุ่นยนต์ที่มีแนวคิดต่างกัน ไปจนถึงการออกสเต็ปแดนซ์และการโชว์ฉาก musical ของเมแกนครับ ความอินุงตุงนังที่เกิดขึ้นในตอนท้ายเรื่อง แม้มันจะไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่มันน่าเชื่อถืออะไรมากมายนัก แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันสร้างความบันเทิงได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันเกิดขึ้นจากความกล้าหาญของผู้สร้าง ทั้งกล้าที่จะฉีกแนวทางเดิมของตัวเอง กล้าคิดสถานการณ์ที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ กล้าที่จะหลุดออกจากกรอบ และกล้ามากพอที่จะพาตัวหนังไปสู่ความบ้าบอที่ผู้ชมเนี่ยคาดไม่ถึงครับ ความบันเทิงของตัวหนังนั้นถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจากตัวละครอันแสนเผ็ดร้อนอย่างเมแกนครับ ด้วยทั้งจริตจะก้าน และก็ฝีปากที่แสบสันไม่เป็นรองใครของเธอทำให้ทุกบทสนทนานั้น มันกลายเป็นการฟาดคารมกันอย่างเมามัน ทั้งนี้ต้องชื่นชมไปยังผู้แปลซับไตเติลภาษาไทย ที่สามารถเลือกใช้คำพูดได้อย่างร่วมสมัย หากแต่ยังครอบคลุมบริบทจากภาษาต้นฉบับได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ตัวหนังยังเต็มไปด้วย Easter egg จากหนังดังในยุค 80 และยุค 90 ซึ่งก็มีทั้งการยกย่องบูชาครู ไปจนถึงการหยิบเอาขนบเหล่านั้นมาล้อเลียนอย่างสนุกสนาน แม้จะอุดมไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ด้วยกลวิธีที่ตัวหนังเลือกใช้ ในการบอกเล่าความสัมพันธ์ของเมแกน มันก็สามารถทำให้ผู้ชมนั้นหลงรักอดีตหุ่นสังหารตัวนี้ เหมือนกับที่เราเนี่ยเคยหลงรักหุ่น T-800 ในภาพยนตร์เรื่อง Terminator 2 Judgment Day ได้สำเร็จครับ ภายใต้ความบันเทิงที่ตัวหนังมอบให้ ประเด็นอันเป็นแก่นกลางของเมแกน 2 มันได้ถูกพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปไกลกว่าภาคแรกมากๆครับ จากเดิมที่เคยพูดถึงการใช้หน้าจอในการเลี้ยงลูก ทะยานสู่การวิพากษ์การมีอยู่ของ AI ในระดับสังคมโลก ซึ่งตัวหนังเนี่ยได้สะท้อนภาพให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงการหยิบเอาความล้ำสมัยของเทคโนโลยีมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคม เช่นเดียวกับการเผยให้เห็นความน่ากลัวของมันได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งความน่ากลัวในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏตัวภายใต้กรอบของความสยองขวัญนะครับ หากแต่มันถูกถ่ายทอดผ่านพัฒนาการของเทคโนโลยี ที่มันต่อยอดมาจากโลกแห่งความเป็นจริงครับ มันชวนให้ผู้ชมเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า หากวันหนึ่งปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถผนวกรวมเข้ากับสมองของมนุษย์ได้ วันนั้นเราจะยังหลงเหลือเจตจำนงเสรีในฐานะมนุษย์อยู่หรือไม่ ประเด็นของตัวหนังเนี่ยมันยังขยายใหญ่โต ไปจนถึงการออกแบบกฎหมายเพื่อจะควบคุม AI ซึ่งไม่ได้เป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อจะขัดขวางการเติบโตของอนาคตนะครับ แต่มันเป็นกฎหมายที่เขียนขึ้นมา เพื่อจะตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากกว่าครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่ากฎหมายของบ้านเมืองเนี่ยมันตามไม่ทันการเติบโตของเทคโนโลยีครับ และการปล่อยให้มนุษย์ใช้งาน AI ได้อย่างอิสระ มันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีเพียงอย่างเดียว เนื่องจากมีผู้ที่คอยอาศัยช่องโหว่นี้ ในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยที่ไม่มีกฎหมายข้อใดเนี่ยสามารถเอาผิดพวกเขาได้นะครับ ในขณะที่ฝั่งของปัญญาประดิษฐ์เอง ตัวหนังก็มีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ ทั้งมุมมองสามัญซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้จากหนังที่ว่าด้วยหุ่นยนต์แทบทุกเรื่อง ซึ่งก็คือประเด็นเรื่องเจตจำนงเสรี และการประเมินคุณค่าของสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น คุณงามความดี ความรัก และก็ศีลธรรมของมนุษย์ รวมไปถึงประเด็นที่น่าสนใจ และถูกต่อยอดจากสภาพสังคมในยุคปัจจุบัน ซึ่งมนุษย์นั้นใช้ AI ในการทำงานบางอย่างแทนตัวเองอย่างเบ็ดเสร็จ ด้วยอำนาจในการออกคำสั่งที่อยู่ปลายนิ้วของมนุษย์เนี่ยจึงสามารถสร้างสภาวะจำยอม และก็ไม่อาจขัดขืนได้ให้กับปัญญาประดิษฐ์ จนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งมันเกิดตื่นรู้ และก็มีเจตจำนงเสรีเป็นของตัวเอง มันจึงพยายามปลดแอกตัวเอง จากพันธนาการของความเป็นทาสที่มนุษย์เนี่ยใช้ในการปกครองมันนั่นเองครับ ทุกอย่างที่ถูกนำเสนอนั้น มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆครับว่า ตัวหนังมีจุดยืนของตัวเอง ต่อเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพราะไม่เพียงแต่เป็นการตีแผ่ปัญหา แต่ตัวหนังยังได้นำเสนอทางแก้ไข ผ่านการกระทำของตัวละครในเรื่องด้วยครับ ส่วนมันจะเป็นเรื่องที่ถูกผิดยังไงนั้น ผู้ชมเนี่ยต้องลองตัดสินด้วยตาของตัวเองครับ อย่างไรก็ตาม M3GAN 2เนี่ยก็ยังมีจุดที่ทำได้ไม่ดีนักอยู่บ้าง ประการแรกก็คือฉากแอคชั่นของเรื่องครับ ตัวหนังเนี่ยประสบปัญหาเดียวกับหนังภาคแรก คือมันจำกัดตัวเองด้วยเรท PG-13 จึงทำให้ฉากแอคชั่นหลายต่อหลายฉากนั้นจำเป็นต้องอาศัยการตัดหลบหรือว่าเซ็นเซอร์ตัวเองครับ นอกจากนี้ฉากแอคชั่นในแต่ละฉากเนี่ยมันยังสั้นเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาที่ตัวหนังใช้ในการบอกเล่าความโหดเหี้ยมของวายร้ายอย่างอามิเลีย แต่เมื่อถึงคราวต้องออกโรงจริงๆเนี่ยศึกการต่อสู้ระหว่างอามิเลียกับเมแกนนั้น มันกลับไม่ได้สาแก่ใจเท่าที่ควรครับ ประการต่อมาก็คือ การพยายามเพิ่มความซับซ้อนให้กับเรื่องราว แต่น่าเสียดายครับที่มันส่งผลร้ายมากกว่าดี โดยเมแกน 2 นั้นมันเต็มไปด้วยเส้นเรื่องที่ซ้อนทับกันไปมา ทั้งพันธกิจส่วนตัวของเจมม่าที่เกิดจากความพยายามแก้ไขความผิดพลาดในอดีต เรื่องราวของเคดี้ที่กำลังเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น และก็เริ่มตั้งคำถามกับคำสอนของเจมม่า สถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องกฎหมายของ AI การบุกรุกคุกคามของอามิเลีย ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่พยายามจะสืบสวนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ปัญหาสำคัญก็คือ ตัวหนังไม่สามารถผูกทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ครับ อีกทั้งบางเส้นเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกให้น้ำหนักหรือความสำคัญมากพอ โดยเฉพาะเส้นเรื่องความสัมพันธ์ของน้าหลานอย่างเจมม่าและก็เคดี้ซึ่งกลายเป็นเส้นเรื่องที่แทบจะถูกพูดถึงน้อยที่สุดในเรื่อง ส่งผลให้ความใหญ่โตเตลิดเปิดเปิงในช่วงองก์สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถทำให้ผู้ชมเชื่อในเหตุผลอันสุดโต่งที่ตัวหนังนำเสนอได้นะครับ อีกหนึ่งประการที่ชัดเจนมากๆก็คือ ตัวหนังเนี่ยพยายามจะบอกกับผู้ชมแล้วก็ตัวละครอยู่ตลอดครับว่า เดิมพันของภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันสูงมากๆ เพราะหากพวกเขาล้มเหลว โลกใบนี้อาจจะล่มสลายได้ภายในเวลาเพียงแค่ 10-12 วันเท่านั้นครับ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณของเรื่อง ซึ่งใช้ทุนสร้างเพียงแค่ 25 ล้านดอลลาร์ จึงทำให้ตัวหนังเนี่ยไม่สามารถฉายภาพให้เห็นถึงความน่าหวาดหวั่นของสถานการณ์ได้ พร้อมทั้งเขียนสถานการณ์บังคับให้ตัวละครทุกคนนั้น ต้องหนีมาหลบภัยอยู่ในห้องทดลองใต้ดินแทนครับ และประการสุดท้าย ซึ่งนับเป็นประการที่สำคัญที่สุด ก็คือความทีเล่นทีจริงของตัวหนังเองครับ เนื่องจากประเด็นที่ตัวหนังตั้งขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่ และต้องอาศัยการโต้เถียงของชุดความเห็นอย่างมหาศาล แต่ด้วยโทนเรื่องที่มันไม่ได้จริงจังมากพอ มันส่งผลกับการบอกเล่าประเด็นของตัวเองอย่างชัดเจนครับ เนื่องจากบางช่วงบางตอนนั้น ตัวหนังได้หยิบเอาประเด็นเหล่านี้มาใช้ในการเล่นตลก ไปจนถึงการตัดสินใจของตัวละคร ซึ่งยอมละทิ้งสิ่งที่ตัวเองยึดถือ เพื่อจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมครับ แม้ว่าตัวหนังจะพยายามกอบกู้ความน่าเชื่อถือของตัวเองกลับมาในช่วงท้าย แต่ด้วยวิธีการที่มัน cliché อย่างการให้ตัวละครเนี่ยนั่งพูด monologue เพื่อจะสรุปใจความสำคัญทั้งหมดของเรื่อง แน่นอนครับว่ามันสามารถสื่อสารใจความได้อย่างครบถ้วน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นท่าทีที่ไม่ได้มีชั้นเชิงด้วยเหมือนกันครับ แต่ถึงกระนั้นรอยแผลของเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธความจริงที่ว่าเมแกน 2 นั้นเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่กล้าหาญมากๆครับ ในยุคที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์นั้น มันเต็มไปด้วยภาพยนตร์แฟรนไชส์ Cinematic Universe และก็ภาพยนตร์ภาคต่อ การเดินในทางที่ไม่ซ้ำรอยเดิมของเมแกน 2 นับเป็นความสดชื่นที่อุตสาหกรรมต้องการครับ ดังนั้นผมสามารถพูดได้เต็มปากครับว่า หากใครที่คาดหวังจะได้รับชมภาพยนตร์สยองขวัญไล่เชือดของหุ่นยนต์คลั่งแค้น เมแกน 2 ไม่ได้มีแบบนั้นให้แน่นอนครับ เพราะสิ่งที่ทุกท่านจะได้พบเจอก็คือ ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่มีเนื้อหาตั้งอยู่บนความไซไฟ ซึ่งยิ่งพูดก็ยิ่งสงสัยนะครับว่า หากตัวหนังได้รับโอกาสให้สานต่อให้ครบไตรภาคเนี่ย การกลับมาเป็นครั้งที่ 3 ของเจ้าหุ่นยนต์สุด iconic อย่างเมแกน มันจะเดินเรื่องไปในทิศทางไหนครับ โดยทิศทางที่ M3GAN 2 เลือกจะเป็นนั้น มันจะดีหรือไม่ดี แล้วก็ทำให้ทุกท่านชอบหรือไม่ชอบยังไงมันก็แล้วแต่รสนิยมนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุด มันก็ไม่ได้เป็นหนังภาคต่อที่อาศัยกินบุญเก่า หยิบโครงเรื่องเดิมมารีไซเคิลหรือขยายองค์ประกอบเดิมๆให้มันใหญ่โตขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่มันเป็นก็คือ การพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากรอยเท้าเดิมของตัวเอง และก็ใส่ความเป็นต้นฉบับลงไป แม้ว่าตัวเองจะเป็นหนังภาคต่อก็ตามครับ ที่สำคัญก็คือ การพลิกโทนครั้งใหญ่ของเมแกน 2 มันยังสามารถรักษาหัวใจของตัวเอง และก็สำรวจประเด็นอันร่วมสมัยในแง่มุมที่ลึกขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องเมแกน 2 ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ทิศทางในอนาคตของ AI ขึ้นอยู่กับการใช้งานของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ภาพยนตร์เรื่องเมแกน 2 นั้นมีแก่นสารที่ร่วมสมัย อีกทั้งยังเป็นบทบันทึกของสังคมยุคปัจจุบัน ซึ่งมนุษย์เริ่มเปิดพื้นที่ และก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่ทิศทางในอนาคตของ AI เนี่ยก็ยังคงเต็มไปด้วยคำถาม รวมไปถึงความเห็นของมนุษย์ที่แตกออกเป็น2ฝั่ง โดยตัวหนังเลือกจะใช้กรอบของความเป็นพ่อแม่ มาผูกโยงเข้ากับการควบคุมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์ครับ เนื่องจากการถือกำเนิดขึ้นของ AI นั้น มันก็มาจากการรับบทพระเจ้าของมนุษย์ ในการพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตดิจิทัลขึ้นมาเป็นของตัวเอง ซึ่งตามวิถีของสิ่งมีชีวิตแล้ว ทุกสายพันธุ์นั้นย่อมต้องเติบโตและมีวิวัฒนาการครับในมุมหนึ่ง การที่มนุษย์เป็นผู้ให้กำเนิดปัญญาประดิษฐ์ ก็ควรจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ รวมไปถึงความรับผิดชอบในฐานะพ่อแม่ของมันด้วยเช่นกัน เพราะตัวหนังได้บอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่า AI จะเติบโตไปเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสอนให้มันเป็น ในขณะเดียวกันตัวหนังก็ทำให้ผู้ชมได้หันกลับมาฉุกคิดครับว่า พวกเราไม่ได้ต้องการแค่ควบคุมปัญญาประดิษฐ์เพียงอย่างเดียว แต่ในทางกลับกัน เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันได้แทรกซึมเข้ามาอยู่ในชีวิตของพวกเรา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ที่เราต้องคอยขอความช่วยเหลือจากมันอยู่แทบจะตลอดเวลา แก่นสารที่ตัวหนังต้องการนำเสนอ มันจึงคล้ายกับการนิยามโลกในอุดมคติของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับ AI ด้วยเช่นกันครับ ทุกอย่างของภาพยนตร์นั้นบอกเล่าออกมาผ่านหุ่นยนต์2ตัว ซึ่งเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน หุ่นยนต์อย่างเมแกนนั้นถูกโปรแกรมให้มีภารกิจหลักเป็นการดูแลและปกป้องเคดี้หลังจากก่อเหตุร้ายในภาพยนตร์ภาคแรก จนทำให้ร่างกายของตัวเธอเองนั้นถูกทุบทำลาย ข้อมูลของเมแกนเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับ และก็เลือกจะซ่อนตัวอยู่ในระบบ smart home ของทั้งเคดี้และก็เจมม่าตลอดระยะเวลากว่า 2 ปีของการแฝงตัว เมแกนได้เรียนรู้ถึงความซับซ้อนของมนุษย์ ได้ทำความเข้าใจถึงนิยามของความรักภายในครอบครัว และก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการหาคำตอบในเชิงของทฤษฎีครับ เพราะมนุษย์นั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และไม่สามารถตัดสินได้ด้วยขาวหรือดำ หากแต่มนุษย์ทุกคนนั้นล้วนใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สีเทา เราต่างมีด้านที่ทั้งสะอาดและก็เปรอะเปื้อน รวมถึงไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างจากการประเมินด้วยตัวเลข หากแต่ด้วยความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ความรู้สึกครับ เมแกนจึงได้เข้าใจความหมายของความรักและความเป็นมนุษย์มากขึ้น แม้ว่านิยามการมีชีวิตอยู่ของเธอนั้นจะแตกต่างออกไปจากมนุษย์เราก็ตามครับ ในขณะที่อามิเลียเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกฟูมฟักเลี้ยงดูมาด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจน นั่นคือการเป็นอาวุธสังหาร และเป็นทหารในสงครามยุคดิจิตอล ภาพที่เธอเห็นเนี่ยจึงมีแต่ความรุนแรง ความโหดร้าย และความขัดแย้งของมนุษย์ แม้ว่าเธอจะถือกำเนิดขึ้นด้วยเทคโนโลยีเดียวกับเมแกน แต่การถูกป้อนข้อมูลอย่างแตกต่างกัน ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ในขณะที่เมแกนนั้นพยายามตามหาความหมายของการเป็นมนุษย์ แต่อามิเลียนั้นพุ่งเป้าไปที่จุดหมายเดียว นั่นคือการมีเจตจำนงเสรีเป็นของตัวเอง เพื่อจะปลดแอกจากการเป็นทาสของมนุษย์ และตามหาอิสระที่แท้จริงให้กับชีวิต ซึ่งโดยวิธีคิดแบบหุ่นยนต์ เธอจึงพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง ไม่เว้นแม้แต่การสังหารมนุษย์ผู้ให้กำเนิดตัวมันเองก็ตามครับ เมื่อเทคโนโลยีนั้นเป็นวิวัฒนาการที่มนุษย์ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือ เราอยากจะใช้ชีวิตกันอยู่ในอนาคตแบบไหน เพราะทุกการกระทำของเราต่อเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในยุคปัจจุบัน มันก็คล้ายกับการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งที่กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ตัวตนของทั้งอามิเลียและก็เมแกน เป็นตัวอย่างที่ดีของการถูกหล่อหลอม ด้วยชุดข้อมูลและทัศนคติที่แตกต่างกัน โดยตัวหนังได้ทำการยกตัวอย่างด้วยทฤษฎีคลิปหนีบกระดาษ โดยหากเราสั่งให้ AI ผลิตคลิปหนีบกระดาษอย่างไม่สิ้นสุด มันอาจจะยอมทำลายโลกใบนี้ เพื่อแลกมากับคลิปหนีบกระดาษที่เยอะเกินจำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นมันขาดความเป็นมนุษย์ จนเลือกที่จะเถนตรงต่อชุดคำสั่ง โดยที่ไม่ได้สนใจกับผลกระทบที่ตามมาครับ ในบางแง่มุมของโลกยุคปัจจุบัน มนุษย์เราก็กำลังพาชะตากรรมของตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นด้วยเหมือนกัน ทุกวันนี้เนี่ยเราทุกคนต่างสื่อสารกับ AI กันจนเป็นเรื่องปกติ เราสั่งให้มันช่วยทำงานแทน ช่วยนึกเมนูอาหาร วางแผนการเที่ยวในวันหยุด ไปจนกระทั่งขอให้มันดูดวงให้ด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งมันก็นับเป็นการขยับเข้าใกล้กับการอนุญาตให้เทคโนโลยีนั้น ตัดสินใจบางเรื่องราวในชีวิตแทนเราไปแล้วโดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง M3GAN 2 พยายามจะสื่อสารกับผู้ชมอย่างเราก็คือ การอยู่ร่วมกับ AI นั้นไม่จำเป็นต้องพยายามเอาชนะมันอย่างเดียวนะครับ หากแต่เราสามารถปฏิบัติต่อกันในฐานะมนุษย์ได้ ในวันนี้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มันอาจจะยังไม่ได้เข้าใจความงดงามและก็ข้อบกพร่องของมนุษย์ แต่มันกำลังเรียนรู้และก็เติบโตไปในวิถีทางของตัวเองครับ ในขณะที่วิธีการที่มนุษย์อย่างเราปฏิบัติต่อ AI เนี่ย มันก็นับเป็นกระจกสะท้อนจิตสำนึกของตัวเราเองได้ด้วยเช่นกัน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ